มา
จากยุทธศาสตร์ชาติก็ดีจากสำนักงานในที่ดูแลเรื่องกำกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีก็ดี ก็จะได้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ศูนย์บัญชาการเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง นะครับ แล้วก็รับรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ก็เท่าที่มาติดตามดู 2-3 วันที่ผ่านมาก็ขอบคุณฮะเจ้าที่ที่ได้รับคำสั่งได้รับมอบหมายให้มาเป็น ผู้เคลื่อนการแก้ไขปัญหาหมอกควันในไฟป่าในพื้นที่ของเชียงใหม่อย่างต่อเนื่อง นะครับ เพราะฉะนั้นอำเภอทั้ง 25 อำเภอเนี่ยถ้ามีประเด็นที่จะนำเรียนต่อที่ประชุมคณะกรรมการศูนย์ก็ศูนย์วิชาการด้วยทุกอำเภอนะครับ ทั้ง 24 อำเภอหรือ 25 อำเภอ นะครับ ก็เราคงต้องระมัดระวัง เรื่องนี้โดยเคร่งครัดนะครับ อย่าไปลาสา อย่าไปคิดว่าไม่มีอะไรฝนตกลงแล้ว
ที่เป็นอำเภอที่ตามนะฮะที่ตาม ข้อมูลอยู่นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ก็ประกอบไปด้วยสะเมิงหางดงดอยเต่านะฮะ นะครับ แล้วก็
โดยในภาพรวมก็ดีนะครับว่าสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีจุดหนึ่ง ก็นำเรียนให้ทราบใน เรื่องการรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมาแล้วก็ ความเป็นไปเป็นมาของศูนย์บัญชาการแห่งนี้ นะครับนอกเหนือเพราะว่าหลายพื้นที่เองนะครับก็มีหน่วยงานเข้าไปในพื้นที่ อย่างเช่นทราบว่าเมื่อวานนี้ผมไปที่สันป่าตองก็วัน
เออนี่ไงเขากำลังขึ้นโดรน เออแต่สภาพอากาศแต่ว่าเขามาลงโปรแกรม
เป็นระเบียบวาระที่ 3 เรื่องสืบเนื่องจากการประชุมครั้งที่ผ่านมารวมทั้งการติดตาม ผลการประชุมด้วยว่าสิ่งที่ผู้บัญชามอบหมายสั่งการในที่
ต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้จะเป็นประมาณเดือนเมษา ซึ่งช่วงนี้ค่ะเราอาจจะต้องมีการเฝ้าระวังในห่วงของ สถานการณ์ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะในช่วงประมาณเดือนเมษายนที่นะคะที่จะถึงนี้แล้วก็ ให้เห็นภาพรวมของ 9 จังหวัดภาคเหนือนะคะว่าจำนวนวันที่ทาง 9 จังหวัดนะคะก็จะเห็นว่าของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยค่ะเกินมากที่สุดก็คือเกินมา 23 วันนะคะนับตั้งแต่วันที่ 1